ก็สวัสดีครับทุกคน อันนี้ก็อยู่เกม เกมแล้วก็ไม่รู้ครับ ก็ไปเจอมาครับ ก็ อันนี้ก็เลยจำว่าจะมาอัดหน่อยครับ อัดเล่นๆนะ เออ ครับ อันนี้ก็เฮียนะ โอ้โห เด้อผมสะบัดได้ด้วยเขาตึงอ่ะ โอ้ยนี่เราเอาเป็นนี่เลย เอารอๆหน่อยรอๆนี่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 ตรงนี้ตรงนี้ทรงเอจัด ใช่ซาสึเกะ โอ้โหซาสึเกะวะน่ะ เฮ้ยกูชอบทรงนี้ว่ะ เฮ้ย ได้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  เว้ยตรงนี้ทรงนี้แม่งหล่อจริง เอาตรงนี้แหละ นี่สีดำปะ ไม่เอานี่ก็ได้ เย็ด เต้านี่สีดำปะ ผิวดำปะเรียบเนียนไงเออ สะอาดนะส่วนใหญ่อะ ได้เล่นอะไรนะ Creative Adventure Community Game Adventure ผจญผจญภัย บอกว่าเกมนี้เล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับ เกมอะไรไม่รู้อะ อะไรอะเกาะอะไรเนี่ย รอโหลดอีกอ่ะ ตัดภาพดีกว่าตัดไปตอนเข้าเกมดีกว่า อะไรเนี่ย คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ มันขับเรือมาเกาะอะไร มีเลือดด้วยโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปรับภาพกัน เย้ต่อยได้ด้วยว่ะ โต้หมูป่าหมูป่า เล่นไงวะไม่เคยเล่นอ่ะอุ้ยเหี้ยอุ้ย เย้ยังตึงอ่ะ เหี้ยตึงเกิน ตาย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  เฮ้ยเหี้ยหมูป่าบัก เหี้ยหมูป่าบัก อุ้ยอะไรอ่ะเนื้อ คลิกขวาเพื่อเก็บอ่ะ เก็บไงต่อ อ๋อกินได้ด้วย ยังไม่หิวอ่ะ กดแท็บอ๋อกดแท็บเปิดกระเป๋า หมูป่าสีดำ ทำไมไม่สู้อ่ะหมูป่าจริงไหมน่ะ ของเก๋ไหมน่ะอุ้ยโอ้โหแม่งโดดได้ ไอ้เหี้ยสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนร่างหมูป่า อุ้ยเชี่ยมันหนีแล้วน่ะหนีเก่งแล้วน่ะ อะไรอะคิว อะไร อ๋อท่าทาง ชิบหาย ต่อยเลย เว้ยแม่งหนีเก่งจริง เฮ้ยมันหนีเก่งว่ะ มันหนีเก่งเกิน ช่างแม่งเหอะ เก็บสมุนไพรไบโพล่ากัญชา มันต้นกล้วยนี่หว่า เก็บได้ไหมหุ้ย ต้นกล้วยใหญ่ขนาดนี้ อ๋อ แม่งเก็บกล้วยนี่หว่า อะไรสับปะรด สับปะรด โอเค ได้เหรอ ไม่ได้แย่ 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 ก็ ก็ได้อยู่แหละ เออ ก็ไม่ได้แย่นะ ที่จริงอะไม่ได้แย่เลย ปรับเสียงอะ โอเค ไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่ โอ้ย เก็บได้วะ อะไรวะ คราฟเหรอ คีย์ไอเทม เฮ้ย เยส คราฟได้วะ ไงต่อวะ เฮ้ย คราฟขวานไงวะ คราฟขวานไงอะ เอ้า ไม่มีขวาน อะไรอะ ไม่อะ มันมันคราฟ อ๋อ ไม่ใช่ขวานนี่เหี้ย อ๋อ นี่นี่ขวาน แต่ขวานหินเนาะ หินหาจากไหนอะ หินหาจากไหนอะ หินอะ เว้ย น้ำสวย น้ำสวย น้ำสวยจริง อ๋อ นี่นี่นี่เจอละเจอละ คราฟได้แล้ว โจ้ เชี่ยเท่ว่ะ เท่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  ใช่ไงอ่ะ อ๋อ อ๋อ หุ้ย เฮียเวอร์ ไม่มีวันพัง ไม่มีวันพังด้วย โคตรตึงอ่ะ อะไรวะ พังได้ปะ พังไม่ได้วะ ทำไมวะ ข้างขวานี่มันให้ทำแล้วนะ ไปตัดต้นไม้ ตัดต้นไม้ หุ้ย อะไรอ่ะ กดคลิกซ้ายค้าง หุ้ย เชเวอร์จัด อุ้ย หุ้ย หุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ดินเป็นรูปะวะ เออว่ะ ดินยุบด้วย เชี่ยโคตรตึงอ่ะ เฮ้ย โอ้โห เว้ย แม่งทุบได้จริง แม่งไม่มีเลือดบอกอะ อ๋อ มัน อ๋อ มันทุบล่างตรงนี้ก็ได้ อ๋อ ได้ดินมา มาทำเหี้ยวะนะ คืออะไรอ่ะ ลิเซน คืออะไรวะ เอาไปทำอะไรได้วะ อ๋อ ไปครับช็อตเหรอ ทอสอยู่ไหนอะ เนี่ยนะ แม่งขาดอันนี้อะดิ ครับก็ ก็คราฟใช่ไหมเอ้ยได้ละ นี่ไงช็อต โต้โคตรตึงอ่ะ อ๋อ โอ้ยได้แล้วเฮ้ยเริ่มเล่นไปละเริ่มเล่นไปละ ไม่ได้เล่นยากเลย แต่มันก็มีอะไรซับซ้อนหลายๆอย่างอ่ะ คือต้องมาลองเองเด้อ อันนี้ก็เป็น อี พี แรกนะครับก็ <laughs> ทำตัวไม่ถูกอ่ะ ชิบหาย หมูป่าหมูป่า ตายปะวะ หุย อะไรวะ ทราย คนละดูแม่งวิ่งดิ เชี่ยมึงก็วิ่งวิ่งเร็วเกินบางทีอ่ะ เฟิร์น ไป ตายนะ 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 เฮ้ยมะพร้าวอ่ะ ตายนะ อุ้ยชิบหายบ้าวะ ตาย เออสวย แล้วมันเผาเนื้อไงวะมันดูไงว่าหิวไม่หิว มันดูไงวะ ช่างหัวแม่งคือตอนนี้ ตอนนี้หาไอ้นั้นก็ หาที่ทำไฟก่อนตอนนี้ มันทำไงบ้างมันเนี่ยชิบหายเหอะ อันนี้ building เหรอ สร้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยปะ เฮ้ยมีเฟอร์นิเจอร์ด้วยมีเก้าอี้อะไรด้วย อ๋อมีแคมป์มีแคมป์ อ๋อ อันนี้เพิ่งเคยเล่นนะ เกมใหม่แล้วมันอะอุ้ยเชี่ยเกือบตกชิบหาย อะไรอ่ะ เก้าอี้เหรอ เก้าอี้อุ้ยเก้าอี้วะ นั่งได้ด้วยเฮ้ย ทำเลดีวะ เฮ้ย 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 เชี่ยยังโหดวะ ทำไมคุณปู่โหดจังครับเนี่ย ไปเรียนคาราเต้กังฟูมาจากไหนนะ ไอ้เหี้ยน่ากลัววะ อ๋อนี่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  อ๋อมันคาบงี้มันคาบงี้ อะไรวะ ทำเหี้ยอะไรได้น่ะ ช่างหัวแม่มันก็ อันนี้มาก็ อ๋อย่างเนื้อได้ รอรอ ไอ้ทำเป็นสมุนไพรได้เย็ดโต้ โคตรเจ๋งเลย นี่ แม่งใช้เยอะมากว่ะ โอ้ยเชี่ยมันอันนี้ทำหมดได้ด้วยเหรอ อันนี้คืออะไรวะ เอาอันนี้มาก่อนนะ หมุนได้ไหมวะ หมุนไงอ่ะหมุนไม่เป็นวะ อ๋อหายเลย อะไรวะ โอ้ย อ๋อกดชิปพุ่งได้กดชิปพุ่งได้ อ๋อเหมือนไอ้หลอดสีขาวเป็น stamina นะ น่าจะใช่ มันบอกว่าฉันหนาว เออว่าอุณหภูมิแม่งติดนี่วะ ทำไงอ่ะต้องก่อไฟอีกเหรอ ก่อไฟไงวะทีเนี้ยชิบหายละ ใช้ท็อต ใช้ท็อต ก่ออ๋อก่อไม่ได้ ทำไงอ่ะ ไอ้เชี่ยเนี่ยคืออะไรโอ้ต้องใช้ขวานด้วย งานหนักเลย ใช่มันก่อน เอาอันนี้มาก่อนก็ได้อันนี้คือคืออะไรวะ อ๋อเหมือนทอผ้าไม่ใช่ มันเป็นเฮียอะไรวะเนี่ย ที่ อ่า ไม่รู้เอาช่างหัวแม่งก่อน ตอนนี้คือแม่งคราฟคราฟไฟไงวะ เย้มีพิซซ่าด้วยวะ น่ากิน มีธนูด้วย แล้วตรงเนี้ย นี่เหรอ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมวะ มันต้องการอะไรจากกู นี่ครับได้ ไม่ได้ วางไง อ๋อกด G กด F เหรออ๋อกด F แล้วอ๋อ อย่างนี้เอง กูก็ทำไม่เป็นเหมือนเดิม กด E S C
น้องชายน้องชายมาแล้วมาแล้ว
โอเคพี่
เล่นอะไรวะ
เกมใหม่
เกมเฮีย
ทำไงวะ หาปลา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 ก่อนหาปลาก่อนทุกคนอุ้ยเกือบตายอ๋อไม่เอ้ยเชื่อเกือบตายอ๋ออ๋อมันอันนี้มันอันนี้อ๋อคืออยู่ในน้ำใช้ขวานมาได้อย่าตกใจอุ้ยสวยว่ะสวยจริงอันนี้สวยจริงใครไม่เชื่อลองลองมาได้นะลองมาเล่นได้แล้วใครไม่เชื่อเนี่ยโอเคเดี๋ยวจบคลิปทรงแบดแบดเงี้ยเลยอุ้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 ยจะตายจะตายขึ้นขึ้นขึ้นไงขึ้นไงอ๋อโอ้โหโอ้โหโอ้โหแม่งเสียงดังจัดเลยมีปูไหมวะมีปลาปะวะโอ้ยนี่ไงปูใช่ปะใช่ปูปะวะไม่ใช่วะคืออะไรวะเว้ยแต่สาหร่ายสวยจริงสาหร่ายแม่งสวยจริงอ๋อมันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโคตรเท่อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรวะอะไรอ๋อเหมือนในหอยมีพวกของให้เก็บใช่ไหมเอ้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเล่นไงวะอุ้ยตัวนี้มีมีไอ้ดำอุ้ยสมบัติสมบัติสมบัติเจอสมบัติฮะคืออะไรวะเฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยเก็บสาหร่ายที่ระลึกหน่อยมีหอยด้วยน้ำเต้าหอยปลาแม่งเฟียวเฟียวเฟียวชอบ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 เอ้ยปลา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 เอ้ยดูปลาดูปลาดูปลาเย็ดปลายังสวยอ่ะขอแคปชั่นกันนะงั้นผมขอแคปรูปก่อนนะเฮ้ยจะตายเจ้ยเอ้ยขอแคปก่อนขอแคปก่อนแคปก่อนแคปก่อนก่อนแคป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 ก่อนโอ้ยผมจะตายผมจะตายผมรอดเชื่อดิผมรอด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 ไอ้เหี้ยไม่รอดเอาอะไรวะโอ้โหเกิดใหม่ได้ไหมโอ้เกิดใหม่ไม่ได้แล้วเกิดใหม่ได้แต่ว่าของหายหมดใช่ไหมเป็นอย่างที่คิดแน่เลยวะนะว่าโอเคครับก็ โอเคครับก็อันนี้ก็เป็น อี พี หนึ่งนะครับก็ รับชมต่อได้นะครับชม ก็รอ อี พี สองนะ อี พี สองเนี่ยผม เล่นกับพี่ผมอะเออ อี พี สองอะ อันนี้อันนี้ลองมาเล่นคนเดียวก่อนก็เป็น อี พี หนึ่งครับก็ ก็ได้ความรู้เยอะอยู่นะเออ แต่ว่าไม่รู้อย่างเดียวคือ อ่ากดแท็บเป็นการคราฟของนะอ่า แต่ว่าที่อยากรู้คือ เฮ้ย จริงจังไหมเนี่ย มาเดียวปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเท่มาป่าอะไรอะ แต่ทรงพื้นผิวเหมือน Ark Survival นิดนึงอะนะครับก็ อี พี สองอาจจะมาเล่นกับพี่นะครับก็เริ่มต้นใหม่ครับก็ วันนี้ก็ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็เจอกันครับผมกดติดตามกดติดตามกดไลค์นะโอเคครับเจอกันครับ